มา Check in แล้วปรากฏว่าห้องพักของพวกเรายังไม่เรียบร้อย พวกเราก็เลยมีโอกาสได้มานั่งเรือเล่นชมวิวรอบๆอ่าว Phangnga กันหนึ่งรอบ ออกไปไม่ไกลค่ะประมาณ1 ชั่วโมง ที่แรกที่เราผ่านก็เป็นถ้ำแก้วค่ะ แต่ว่าวันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยเรือลอดเข้าไปใต้ถ้ำไม่ได้ ได้แต่แบบผ่านข้างหน้าเท่านั้นเอง ถัดจากถ้ำแก้วเนี่ยก็จะเป็นหาด สามารถลงไปถ่ายรูปเล่นได้นะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปกัน
นั่นไง
ไหนอ่ะ
ใช่ปะอันนู้นปะ
นี่เหรอ อันไหนคือตะปูอ่ะ อ๋อต้องเดินไปเองเหรอ เดินไปตรงนี้เหรอคะ ไกลไหมตัวเอง
นี่แหละเขาตะปู
ในที่สุดก็ถึงพูลวิลล่าห้องกระโจม2ของเรากันแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะ สามารถมองเห็นวิวเขาพระอาจแบบ 180 องศาเลย ฟินมาก คือตื่นเช้ามา 6 โมงก็คือถ่ายรูปที่ระเบียงห้องได้เลย ไม่ต้องไปแย่งกับใครเลย จากสระว่ายน้ำส่วนตัวก็เห็น จากห้องน้ำก็เห็น คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในห้องอ่ะ เห็นแต่วิวเขาพระอาจ เห็นกันจนอิ่มไปเลยจ้า โซนนี้จะเป็นในส่วนของคาเฟ่นะคะ Sametnangshe เบวิว คนนอกที่ไม่ได้พักก็สามารถขึ้นมาที่นี่ได้ตั้งแต่เช้า 6 โมงเช้าเลยค่ะ
นี่ห้องพักเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกัน ที่ห้องอาหารอยู่ข้างล่าง ถึงแล้วห้องอาหาร กระโจมสองกระโจมสอง เออ นั่นไงที่ให้ยืนถ่าย
มื้อเย็นเราไม่ได้ถ่ายรูปมาแหละ แต่จำได้ว่าสั่งไป3อย่างก็คือ อันเมื่อกี้ ปลาหมึกซอสไข่เค็ม แล้วก็นี่ไข่เจียวระเบิดกุ้ง แล้วก็หมี่หุ้นแกงปูค่ะ อร่อยทั้ง3อย่างเลย
เวลาน่ากินที่มีรูปสับปะรด ดูสวยดี อู้นี่ก็น่ากิน
เออไม่หิวเนาะ
หิวดิ หมดแล้ว